ครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family นะครับผมชุดนี้นะครับก็จะเป็นลูกไก่ นะครับชุด ที่อยู่ในเล้า ล็อกอนุบาลนะครับที่เพิ่งทำคลิปไปเมื่องวดที่แล้วนะครับผมที่ว่า ลูกไก่เริ่มป่วยเนาะเพราะอยู่สภาพแออัดแล้วก็เป็นหน้าฝนนะครับพื้นเริ่มชื้นนะครับเริ่มชื้นเริ่มแฉะนะเขา นอนอยู่กับพื้นนะครับตรงนั้นนะฮะมีกรงเหล็กแล้วเขาไม่ยอมนอนนะครับ เราก็เลย จัดทำการเอาออกมาอยู่เล้าอนุบาล นะครับ เล้าอนุบาลเล้ากว้างนะครับ เล้าแบบ กึ่งขังกึ่งปล่อยนะครับแล้วเล้ากว้างที่เราเอาไว้ปล่อยไก่อยู่แล้วนะครับผมได้ทำไว้หลายคลิปแล้วนะครับนี่คืออาณาเขตของเขานะฮะ นี่คราวนี้ที่นอนเขาก็จะไม่ชื้นแล้วเพราะว่า เขาก็จะออกมาหากินข้างนอกแล้วก็จะมาถ่ายนะครับจะมาถ่ายอยู่ข้างนอกนะครับผมถ่ายมูลอยู่ข้างนอกเนาะ ก็จะลดอาการชื้นแฉะข้างในเล้าได้นะครับคือเล้าข้างในนะฮะจะพาเข้ามาดูเล้าข้างในนะทำไมถึงมีสุ่มพังๆอยู่ในนี้นะครับผมเพราะว่าลูกไก่เนี่ยเขาก็จะปีนตามตะข่ายนะครับตาสุ่มเนี่ยขึ้นมาข้างบนนะครับพวกที่นอนข้างบนก็จะนอนข้างบนนะครับหรือว่าจะกระโดดขึ้นไปนอนบนคอนบนนั้นนะฮะ นี่ นะครับ นี่นะครับชุดที่อยู่ข้างในเนาะเราก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่เล้า นี้นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในเนาะพื้นข้างในก็จะไม่ชื้นไม่แฉะนะครับเพราะว่าพอกลางวันเนี่ยไก่เขาก็จะออกมาอยู่ข้างนอกได้นะครับที่มีสุ่มไว้ข้างในเนี่ยเพราะว่าลูกไก่เขาก็จะได้เดินตามตะแกรงสุ่มนะครับตาสุ่มเนี่ย ขึ้นมาบนหัวสุ่มนะครับแล้วก็กระโดดขึ้นไปนอน บนคอนอันนี้นะครับ นี่ต้องปิดไว้งี้แต่ไก่ร่วงใช่ไหมเขาก็ขึ้นมาบนนี้นะครับแล้วกระโดดขึ้นมานอนบนนี้นะครับพวกที่จะนอนบนนี้ได้ก็จะนอนบนนี้นะครับ พวกที่ยังไม่ขึ้นก็จะนอนบนนี้นะครับ แต่ตอนเย็นเราก็ต้องเข้ามาดูทุกวันนะเพราะว่าจะมีบางตัวที่ไม่ขึ้นนอนนะครับจะนอนกับพื้นนะ เราไม่อยากให้ไก่นอนกับพื้นนะครับในหน้าฝนเนาะเพราะว่ามันก็จะมี น้ำชื้นแฉะแบบเนี้ยกลัวเขาจะป่วยได้นะครับ ก็แยกออกมาอยู่ข้างนอกบ้างแล้วนะฮะ นี่นะครับชุดที่อยู่ข้างในเนาะเราก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่เล้า นี้นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในเนาะพื้นข้างในก็จะไม่ชื้นไม่แฉะนะครับเพราะว่าพอกลางวันเนี่ยไก่เขาก็จะออกมาอยู่ข้างนอกได้นะครับพอเช้าเช้าเขาก็ออกมาหากินอยู่ข้างนอกแบบนี้ ครับเตรียมน้ำไว้ให้เขานะครับนี่วง นี้ตอนแรกใส่ข้าวก็เป็นใส่น้ำรองน้ำไว้ให้ไก่กินหลายๆจุดนะฮะ เขาก็จะอยู่กระจายกระจายกันเนาะ บางกลุ่มก็จะไปนอนเล่นอยู่ตรงนู้นนะครับผม ก็แล้วแต่นะครับว่าไก่เขาจะเดินไปเล่นอยู่แถวไหนนะฮะ ก็กระจายกระจายกันอยู่นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็จะวิ่งเข้าไปอยู่ในเล้านะฮะ เวลามีอะไรมาตกใจเขาจะวิ่งเข้าเล้านะครับก็จะเปิดเล้าไว้เขาตลอด กลางคืนแล้วก็ลงมาดูแล้วเราก็ปิดเล้าเนาะ อันนี้ก็พามาดูนะครับลูกไก่ที่ทำคลิปลงเมื่อวานนะครับที่ ดูแลนะครับเริ่มจะพื้นชื้นแฉะเนาะ ก็รีบย้ายลงมาอยู่ข้างล่างนี้นะฮะ โอเควันนี้พามาดูแค่นี้แหละครับผมสำหรับคลิปนี้เพียบไปละ บ๊ายบาย